สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับ คลิปนี้ต้องขออนุญาตทุกท่านด้วยคงไม่ได้นำเสนอในส่วนของเวิร์กช็อปคือ ภาคปฏิบัตินะครับ แต่อยากจะเสวนา เนื่องจากมีน้องๆถามเข้ามาหลายท่านนะครับถามมานานแล้วล่ะ ก็ไม่มีโอกาสที่จะทำรีวิวตอบสักที นะครับตอนนี้ FC ก็มีเยอะแล้วนะฮะหลายท่านน้องๆเข้ามาก็ อยากจะเรียนรู้ในเรื่องของการบอนไซ สร้างงานสร้างอาชีพทำอย่างไรถึงจะขายได้นี่คือข้อสำคัญเลยในการสร้างงานบอนไซ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องนี้โดยละเอียดเลย นะ จะมาพูดในเรื่องบอนไซการขายอย่างไร นะวันนี้ตั้งใจมากเลยครับเพราะว่าจดมีสคริปต์ด้วยปกติจะไม่ใช้สคริปต์ แต่วันนี้กลัวลืมนะจะมาพูดกับน้องๆที่เข้ามาสู่งานบอนไซใหม่นะ ท่านที่เก่าๆก็ไม่ต้องแล้วนะ <laughs> ท่านเก่งแล้วนะครับเอาท่านที่เข้ามาใหม่เป็น FC กันแล้วกันนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะเสวนานะครับอยากจะบอกน้องๆนะครับที่เข้ามาใหม่อย่างนี้กันแล้วกันนะครับงานบอนไซนี่มันเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งที่ เริ่มต้นมาตั้ง 2,000 ปีแล้วจนกระทั่งไปเจริญขีดสุดที่ญี่ปุ่นแล้วก็เผยแพร่ไปทั่วโลก นะเราก็รับมานะงานบอนไซนั้นนะผมเรียนอย่างนี้กันแล้วกัน พูดให้กระชับก็คือ งานบอนไซนั้นมันจะมีกลุ่มคนที่สร้างงานบอนไซมี2กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกคือคนรวยหมายความว่ากลุ่มนี้เขาจะมีเงินมีทอง นะมาก่อนแล้วจึงมาสร้างงานบอนไซ หมายความว่ามีเงินทำธุรกิจ นะสร้างโรงงานโน่นนี่นั่นเสร็จแล้วมีเงิน คำว่ามีเงินของผมเนี่ยก็ต้องมีประมาณสัก ต้องเป็น10 ล้าน100 ล้านพันล้านนะครับ นะพอสังเกตที่ไปกระทบไหล่คนสร้างงานในระดับซื้อไม้ต้นละล้านเนี่ยต้นละแสนละล้านเนี่ยนะฮะไม่กระเทือนเลย นะครับไปดูฐานะของท่านแล้วเนี่ยโอ้โหแต่ละท่าน นะครับรวยจริงๆบ้านอยู่คฤหาสน์อย่างเงี้ย ผมจะจัดกลุ่มนี้คือกลุ่มคนรวยแล้วมาสร้างงานบอนไซไม่ได้รวยเพราะบอนไซนะครับ ท่านชอบงานปลูกต้นไม้งานบอนไซท่านก็เลยมาสร้าง นะเข้ามาสู่วงการบอนไซนะครับในกลุ่มนี้ท่านก็สังเกตเอากันแล้วกัน นะในการประกวดแข่งขันในงาน meeting ในงานทั้งหลายแหล่นะท่านสังเกตเอานะกลุ่มนี้จะมีเงิน นะครับกลุ่มนี้ผมไม่ห่วง ผมห่วงกลุ่มที่2กันแล้วกันนะฮะกลุ่มที่2คือกลุ่มพวกผมนี่แหละมาผมด้วยก็คือไม่ค่อยมีเงิน <laughs> นะแต่อยากสร้างงานบอนไซ นะเป็นทั้งงานอดิเรก นะสร้างจบเผื่อได้ขาย มาต้นละหมื่นละแสนแหมเห็นเงินแล้วมันตาลุกวาว นะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้ที่เราชอบอะไรเงี้ยเราก็อยากสร้าง นะแต่เงินเราไม่มีพอซื้ออย่างนั้นไม้ต้นละแสนละล้านเราซื้อไม่ได้ และทำยังไงเราก็พยายามที่จะเริ่มต้นจากศูนย์ นะมี2กลุ่มนะท่านจำไว้ให้ดี ใน2กลุ่มนี้นะผมจะพูดถึงกลุ่มที่2ก็แล้วกันนะฮะน้องๆหลายคนนะถามมาบอกว่าอาจารย์ครับสร้างต้นไม้แล้วขายไม่ได้ทำยังไงเมียก็บ่น <laughs> นะครับซื้อต้นไม้มา1ต้นหิ้วเข้าบ้าน นะบอกเมียว่า ซื้อมาเท่าไหร่120 บาท นะครับก็วางไว้นะ ไปทำงานกลับมาเมียดีใจเมียเอาเงินมาให้บอกโอ้โหพ่อบอกว่าต้นไม้ต้นละ120นะหนูขายได้ 1,200 อ่ะดีใจใหญ่เลยเอาเงินไม่ผัวลมจับเลยเพราะจริงๆแล้วซื้อมา 12,000 <laughs> อย่างนี้ก็มีนะครับเพราะนั้นบอนไซนั้นน่ะ ผมก็เป็นเหมือนกันนะเข้าบ้านเนี่ยแฟนถามอ่ะเท่าไหร่เนี่ย ต้นละ500จริงๆแล้วซื้อมา 2,500 นะครับด้วยความชอบนะผมเรียนท่านอย่างนี้กันแล้วกัน บอนไซเป็นศาสตร์เฉพาะเพราะนั้นเราเอามาแล้วเราทำอย่างไรถึงจะขายได้ไอ้ที่เอามาดูมาชมเนี่ยสร้างแล้วนี่ทุกวันอย่างบวยน้ำต้นนี้เนี่ย สร้างไปสร้างมาดูมันไปดูมันมามันเริ่มเบื่อไปแล้ว <laughs> เนี่ยเบื่อแล้วอยากจะขายแล้วนะครับ พออยากขายก็ขายไม่ได้ทำยังไงนี่คือข้อสำคัญนะครับผมจะบอกเลยฮะวิธีการที่จะ สร้างงานบอนไซในระดับเราต้องการรายได้อยู่ถ้าเรามีงานทำเราก็ทำงานแล้วเอาเงินมาซื้อบ้างมันก็พออยู่ได้นะครับแต่ถ้าในกรณีที่เราไม่มีงานเรามีงานบอนไซปลูกต้นไม้อย่างเดียว มันต้องขายหลายอย่างต้องมีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัว มีเงินรายได้เข้ามาเพื่อที่จะหมุนหน้าหมุนหลังนะครับ นะค่าน้ำค่าไฟค่าปุ๋ยบ้างอะไรเงี้ยนะครับ นะเพราะนั้นผมจะพูดถึงกลุ่มนี้นะกลุ่มนี้ทำอย่างไรผมแนะนำเลยนะ แนะนำน้องๆเลยก่อนว่าวัตถุดิบที่จะมาสร้างนั้นทำอย่างไรถ้าเราสร้างไม้จบ แล้วมาขาย10 ปี 20 ปี โอ้โหแล้วเราจะโทษทีนะฮะในช่วงก่อนจะถึง10 ปี 20 ปีเนี่ยเราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้ นะฮะเราต้องขายครับนะเพราะฉะนั้นมันจึงมาสู่กลุ่มที่2เราจะต้อง สร้างวัตถุดิบแล้วก็ขายด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นกิ่งตอนกิ่งทาบกิ่งชำ นะครับกลุ่มไม้เหล่านี้อย่างผมเนี่ยผมก็ทาบกิ่งมะขามใบแคะเห็นไหม เนี่ยพอขายไปได้พอได้ค่าปุ๋ย ค่าน้ำค่าไฟบ้างนะครับ นะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมเรียนท่านอย่างนี้กันแล้วกัน นะทีนี้เราทำอย่างไรเราก็ต้องหาไม้แบบนี้แล้วไม้ยังไงที่จะขายได้ไอ้ที่ไปขุดมาอย่างที่อาจารย์บอกอะนะผมทำตามอาจารย์บางท่านบอกว่าผมติดตามอาจารย์มา3 ปีเนี่ยผมขุดตอมาเต็มบ้านเลย ขายก็ขายไม่ได้เมียก็บ่น นะว่าเอามาทำไมไม้อย่างนี้ขายก็ไม่ได้นะมาปรึกษา ผมก็บอกว่าโอ้โหมันขาย ไม่รู้จะไปขายที่ไหนเหมือนกันไม้กลุ่มนี้นะฮะเป็นการฝึกให้เราเลี้ยงให้รอดก่อนนะทีนี้เมื่อเราเข้าสู่วงการบอนไซแล้วเราจะรู้เองนะครับว่าไม้ที่จะขายได้นั้นต้องเป็นไม้ที่นิยม เขานิยมไม้อะไรผมยกตัวอย่าง ถ้าเรามาสร้างจบแล้วขายมันไม่ได้ใช่ไหมในระหว่างนั้นทำไง นี่เลยครับโมกหนูลา นี่ผมให้ทุกท่านได้ดู โมกหนูลา นี่บวยน้ำ เนี่ยเราก็ได้มาสักต้นหนึ่งเราก็ไปปลูกลงดินแล้วก็ตอนเลย ตอนกิ่งเล็กๆน้อยๆตอนไว้เป็น5 ต้น10 ต้น100 ต้น1,000 ต้นตอนไว้ นะครับเอาไม้ที่นิยมนะ ตะโกหนูเอาใหม่ม่วงหนูลาบวยน้ำตะโกหนูเพมหน้าไต้หวัน นี่บวยน้ำ มะขามใบแคะ โพฮาวายโพเจ็ดสี นะครับอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นที่นิยมนะครับเทียนทะเลอย่างเงี้ย เราตอนกิ่งสักขนาดเนี้ยเนี่ยที่ผมไม่ดูเนี่ยกิ่งเล็กๆนะกิ่งเนี้ยขาย100 200 300 400แล้วแต่นะครับ นะขายใครขายให้กับคนที่เขาไม่มี นะครับขายกับคนที่เขาไม่มี นะพอขายได้แล้วเราก็พอได้หมุนมามั่งอะไรเงี้ยเราก็สร้างไม้อีกส่วนหนึ่งเราก็สร้างไป นะไม้ที่เราสร้างนะครับมันจึงจะอยู่ได้ครับ นะผมเรียนท่านอย่างนี้กันแล้วกันวิธีการสร้างรายได้ขายกิ่งตอนกิ่งทาบกิ่งชำ นะครับสร้างขายในส่วนที่เขาไม่มีขายไม้กระแสนิยม อย่างเช่นไม้ที่คนไม่มีก็คือ อะไรล่ะมะขามแคะใบด่างอย่างเงี้ย <laughs> นะ มะขามแคะมีแล้วนะแต่ใบด่างอะอะไรเงี้ยครับไม้หายาก นะเทียนทะเลอย่างเงี้ยพอเข้าห้ามขุดแล้วเนี่ย นะตอตะโกตอสวยๆอย่างเงี้ยถ้าเราไปหาตอที่สวยได้ยิ่งดี นะกิ่งตอนตะโกหนูอย่างเงี้ย เราพยายามทำพวกนี้ไว้นะครับแล้วเราจึงจะขายได้แต่ถ้าเราไปขุดตอมานะฮะ นะโพไซไกลกลางนี่เป็นไม้โบราณก็จริงเป็นไม้เริ่มต้นที่ครูอาจารย์แนะนำให้สร้างเพื่อให้รอด นะแต่มันไม่ใช่ไม้ที่นิยม นะเอากิ่งมาขายไม่มีคนซื้อเลยเพราะเขาหาได้ต้นโพเนี่ยนะโพข้างทางมีเยอะแยะนะฮะ เขาไม่ซื้อหรอก นะครับทีนี้ว่าบางท่านถามว่าอาจารย์ครับต่างคนต่างทำมันจะเต็มไหม นะมันจะเต็มไหมนะครับผมจะขายได้ไหม นะผมลงทุนไปเยอะแล้วนะครับ นะจะทำอย่างไรผมแนะนำอย่างนี้ สมมติมวยน้ำตอนนี้มีทั่วประเทศแหละ นะครับเนี่ยตอนกิ่งปั๊บ ไปปลูกแป๊บเดียวมันโตเนี่ย นะถ้าเขาขายกิ่งตอนคนมาขายตามเราก็หนีไปจัดรากขายเนี่ย จัดราก เขาจัดรากขาย เราก็เลี้ยงขนาดไว้ เราเขียงไว้ทำโครงสร้างไว้ นะครับพอถึงใครต้องการอะไรนะฮะนักสร้างสรรค์เขาต้องการอะไรเรามีหมด นะให้เราหลบนะหลบออกจากการสร้างไม้ให้จบแล้วมาขาย10 ปี20 ปีไม่ไหวหรอกครับ นะถ้าท่านมีอายุมาก ขออภัยถ้าท่านยังอายุเหลือมาก ท่านก็ยังพอสู้ไหว แต่ระหว่างทางเราจะกินอะไรนะค่าใช้จ่ายเราก็มี นะเพราะฉะนั้นเราต้องขายแบบนี้ กิ่งตอนเราขายมันก็ได้ราคา200 300 500เรามาทำแบบนี้ครับ นี่ นะผมก็รีวิวบอนไซบ้านมดให้ได้ชมอยู่นะ บอนไซบ้านมดนี่เก่งมากเลยเป็นคนที่สร้างไม้เก่ง นะแต่ขณะเดียวกันเขาไม่ใช่รอไม้จบอย่างเดียวนะครับ เขาตอนกิ่งขายจัดรากขายเนี่ย อันนี้โมกหนูลานะครับผมจัดรากนี่จัดเองจัดในกระถางแค่นี้ นะเนื่องจากผมไม่มีพื้นที่กว้างผมก็เลยจัดใส่กระถาง เนี่ยเลี้ยงไว้มาปีหนึ่ง2 ปีแล้วเนี่ยโตได้แค่นี้ แต่ถ้าลงดินมันใหญ่กว่านี้นะฮะนะผมเรียนท่านอย่างนี้ก่อนก็แล้วกันแต่อันดับแรกเราก็จัดรากแบบนี้ขายนะฮะ จากกิ่งละ200 300กิ่งละ500ก็กลายเป็น ต้นละพัน นะต้นละพันนะฮะอย่างน้อยนะขายหลายต้นต้นละพันถ้าต้นเดียวใหญ่กว่านี้หน่อยก็1,500 2,000 3,000แล้วแต่ เราก็เพิ่มมูลค่าอย่างนี้แต่ถ้าเราเขียง นะพอมันใหญ่ขึ้นขนาด ขวด M150 เขียงปังมันก็จะเป็นราคา 3,000 4,000 ไป นะเราต้องหาแง่มุมแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นผมก็เรียนท่านอย่างนี้วัตถุดิบหนึ่งจะต้องเป็นไม้ที่นิยม ถ้าไม้ที่เราไปขุดมาอิเล็กเคคาฟอร์มไม่มีนะ มาขายมันทุกคนก็ขุดได้สิ่งใดที่คนอื่นเขามีเรามีแล้วเขามีได้เขาไม่ซื้อเรา นะสิ่งไหนที่ เราทำได้ แล้วเขาทำได้เขาก็ไม่ซื้อเรา สิ่งไหนที่เรามีแต่คนอื่นไม่มีเราขายได้ นะผมเรียนท่านอย่างนี้กันแล้วกัน นะทีนี้ว่ามันจะเต็มไหมวันหนึ่งมันจะเต็มไหม คนนั้นก็มีโมกหนูลาคนนี้ก็มีบวยน้ำคนนี้ก็มีมะขามแคะคนนี้ก็มีตะโก มันไม่เต็มหรอกครับไม้ที่สวยเนี่ยกลุ่มคนรวยจะเอาไป คนมีตังเนี่ยซื้อไม้เราต้นละแสนเนี่ยเขาไม่กระเทือนเลยซื้อต้นละหมื่นละแสนไม่กระเทือนเขาซื้อไปหมดแล้วก็มาสร้างใหม่มันสร้างไม่ทัน นะครับในส่วนของไม้จบนะ ในส่วนของวัตถุดิบนะกิ่งตอนกิ่งชำของตะโกหนูอย่างเงี้ย นะครับท่านก็ไปลงตะโกหนูไว้เลย10 ต้น20 ต้น100 ต้น1,000 ต้นลงไปแล้วก็ตอนกิ่งขายกิ่งละ100 บาท100 กิ่ง ร้อยพันหมื่นบาท ถ้าพันกิ่งก็ได้แสน ถ้าหมื่นกิ่งก็ได้ล้าน แม้ไม่ธรรมดานะครับ เพราะนั้นอย่าดูถูกว่าโอ้โหแม่ร้อยเดียวผมไม่เอาหรอก ร้อยเดียวกิ่งเดียวครับ นะถ้ากิ่งละ500เท่าไหร่ นะเราก็เพิ่มมูลค่าเอาอย่างนี้กันแล้วกัน ก็บอกน้องๆวิธีการบริหารวัตถุดิบในการสร้างไง สรุปนะครับ หาไม้ที่เขานิยมกันในท้องตลาด นะครับ มาสร้าง มาสะสมเป็นวัตถุดิบ ไปลงดินขยายพันธุ์ขายเป็นกิ่งตอนกิ่งทาบ นะวิธีการขณะเดียวกันก็สร้างไม้เพื่อให้จบไปทำเป็นสองภาคส่วนนะฮะ แล้วทีนี้เมื่อทำได้แล้วกิ่งตอนกิ่งชามมีแล้วจะขายยังไงทีนี้นะร้านก็ไม่มี สมัยก่อนเราตั้งหน้าร้าน แล้วคนก็มาซื้อตอนนี้มันยากแล้วครับ ไปตั้งหน้าร้านน่ะร้านผมอยู่ที่ตลาดต้นไม้เจ้าจอมร่มเกล้า ร้านอย่างนั้นนานๆคนจะผ่านมาทีหนึ่งตอนนี้ไม่ต้องครับ มันมีร้านบนอากาศ ร้านบนอากาศก็คือออนไลน์ ขายออนไลน์ทั้งนั้นเลย นะหลายท่านนะที่ขายโพสต์ขายออนไลน์อย่างเช่น โอโลโนเนี่ยโอโลโนบอนไซเนี่ยผมเห็นบ่อย นะขายวัตถุดิบ สุพรรณภูธรบอนไซเนี่ยไอพอดบอนไซจิ๋ว เนี่ยคุณอำนาจกระเกตเนี่ยบอนไซบางปะมาเนี่ยท่านทำมะขามจากใจรักอะ งานอดิเรกสุดท้ายก็ยังขายได้แต่โพสต์ทาง Facebook นะเพราะฉะนั้นท่านตั้งร้านออนไลน์นะฮะส่วนต่อไปขายอย่างไร ขายทางออนไลน์ครับนะขายบนดินเนี่ยยากครับ ขายออนไลน์เราต้องสร้างตัวตนขึ้นทางออนไลน์ทาง Facebook นะผมบอกกันเลยแพลตฟอร์มที่ผมใช้มี YouTube นะ YouTube กับ Facebook YouTube ผมก็ทำวิดีโอลงเพื่อเผยแพร่ความรู้ แล้วผมก็ขายวิว นะครับ ขายวิวไป นะในส่วนของ Facebook ก็นำความรู้ไปลงทาง Facebook สร้างเพจขึ้นมา เพจก็เหมือนหน้าร้านนะครับ Facebook ก็เหมือนบ้าน นะครับ ท่านเขาทำแบบนี้สร้างเพจขึ้นด้วย แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเยี่ยม นะไปขอเข้าชมรมบอนไซไปขอเข้ากลุ่มบอนไซต่างๆนะไปสร้างตัวตนขึ้นนะไปดูคนนั้นมั่งไปทักคนนี้มั่งไปกดไลค์กดแชร์ ไปคอมเมนต์เขาไว้นะกดแชร์เขานี่ดีมากเลยเพราะอะไรเปล่า พอแชร์คนดูคลิปวิดีโอสมมติว่าผมทำวิดีโอขึ้นใช่ไหม ทาง Facebook นะครับคุณแชร์ไป เขาตามไปดูวิดีโอผมก็จริงแต่เขาดูช่องไหนแชร์มาคุณก็จะเป็นที่รู้จักของคนอื่น นะครับเราก็จะกว้างขึ้นเรื่อยๆเมื่อนั้นนะฮะเมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง นะคนรู้จักมากพอเป็นกลุ่มเป็นชุมชน เป็นชมรมเป็นชุมชนขึ้นมาชุมชนบอนไซขึ้นมา คนที่จะ เขาขาดสิ่งใดวัตถุดิบสิ่งใดเขาก็จะมาซื้อจากเรา อันดับแรกต้องตั้งชุมชนขึ้นก่อน โดยใช้แพลตฟอร์ม Facebook โดยการสร้างเพจ ตั้ง Facebook ขึ้นมาก่อนแล้วก็สร้างเพจ คือตั้งร้านในอากาศนั่นเอง นะครับ หรือจะ TikTok หรือจะ ไหนก็แล้วแต่นะฮะผมรู้จักอยู่ 2 แพลตฟอร์ม YouTube กับ Facebook <laughs> นะผมก็ใช้ 2 ช่องทางนี้แหละ ติดต่อสื่อสารกับ FC ทั่วประเทศ นะผมเองเนี่ยทำขายวิวไปขายไปขายมาก็ให้ความรู้ไปเอาความรู้จากตรงโน้นตรงนี้ทำไป นะครับ ผมก็ฝากท่านอย่างนี้กันแล้วกันนะ อันดับแรก ต้องมีวัตถุดิบก่อน นะเป็นที่นิยม ไม้ชนิดไหนเป็นที่นิยมท่านสร้างเลย นะเก็บสะสมนะขยายพันธุ์ไว้เลยเป็น 50 เป็น100กิ่ง 200 กิ่งทำไว้เลย อันดับที่ 2 ท่านจะต้องมีตัวตนตั้งร้านขึ้นมา ร้านในอากาศนะพูดถึง Facebook หรือเพจนะครับ ตั้งขึ้นมาแต่ท่านต้อง มีผู้ติดตาม ท่านต้องไปคอมเมนต์คนอื่น ท่านต้องไปหาคนอื่น ไปเข้ากลุ่มเข้าชมรมเข้า ชุมชนบอนไซต่างๆ แล้วก็มีตัวตนขึ้นมาแล้วท่านก็โพสต์ไป นะขายในนั้นแหละนะครับ ในกลุ่มชุมชน ใครไม่มีเขาก็ซื้อเรา ใครมีแล้วก็ไม่ซื้อนะฮะเป็นกฎของธรรมชาติ นะเพราะฉะนั้นท่านขายได้แน่นอนนะถ้าเอากฎของผมสองอันนี้สองประการนี้ประการแรกคือ หาวัตถุดิบที่เป็นที่นิยมของ คนสร้างงานบอนไซ อันที่สองท่านต้องมีตัวตนต้องมีร้านในอากาศ นะครับ จะต้องไปเข้ากลุ่มไปเข้าชุมชน นะครับ ไปเข้าชมรม สร้างเพจ สร้างตัวตน เพราะว่าถ้าเราไม่มีเพจไม่มีตัวตนไม่เปิดหน้า คนก็ไม่เชื่อหรอก เดี๋ยวไปหลอกเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับนะ ก็แนะนำวันนี้แนะนำการสร้างบอนไซ สร้างอาชีพ สร้างรายได้นะครับในขณะเดินทางไปเพื่อที่จะสร้างสรรค์งานบอนไซเนี่ยเราจะมีค่าใช้จ่าย เราก็จะต้องมี รายได้เพื่อที่จะมาเสริมในค่าน้ำค่าไฟ นะครับ ค่าปุ๋ยนะครับ ค่าดิน ค่าใบกำปู โอ้โหนี่มหาศาลเลยนะครับนะ ก็เรียนท่านอย่างนี้กันแล้วกันคงหมดแล้วนะฮะตามคำถามว่าจะปลูกต้นไม้อะไร จะขายที่ไหน นะครับ บางคนผมก็บอกว่าเอาถ่ายวิดีโอมาส่งมาเดี๋ยวผมโพสต์ให้ นะครับ ลงทาง YouTube ก็ได้นะครับนะ ก็เอาอย่างนี้กันแล้วกัน ถ้าใครมีข้อคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป นะ ท่านต้องการที่อยากจะส่งวิดีโอมาก็สอบถามมานะฮะโทรมาก็ได้โทรมาปรึกษา นะหลายคนก็โทรมาปรึกษา หลายคนก็ถามผมมะขามบอนไซใบแคะเนี่ยอาจารย์มันจะเต็มไหมเนี่ย นะซื้อไปแล้วเนี่ยแข่งกันเนี่ยเอาไปเหอะ100 คนนะมี20 คนเท่านั้นร้อยละ20 20%เท่านั้นที่ทำจริง ที่เหลือเข้าไปทำงานอดิเรกไปสร้างเขาไม่มาทำการค้าหรอก นะครับ มี 20 คนทำจะสำเร็จถึง 4 คน 5 คนไหมนะครับนะเพราะนั้นผมก็ฝากทุกท่านไว้อย่างนี้กันแล้วกัน นะครับว่าให้ท่านทำในลักษณะนี้ทำเป็น500เป็นพันเป็น20 ไร่เหมือนเวียดนาม เหมือนประเทศจีนเขาทำ เขายังขายได้เลยขุดตอขายนะฮะได้รายได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านทีเดียว นะเราก็ต้องเอาแบบนี้นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่สร้างไม้สร้างงานปลูกต้นไม้สร้างบอนไซให้จบ แล้วนำมาขายได้นะครับนะผมก็เรียนท่านอย่างนี้นะครับนะ ถามว่าตัวอย่างมีไหม นะตัวอย่างก็มีลุงนิดไง ลุงนิดเนี่ยทำโมกนูลาไปซื้อมาแล้วก็ขายนะครับ นะได้เป็นสิบสิบล้านคุณมดไงบอนไซบ้านมดเนี่ย สร้างไม้เก่งมากนะครับสร้างรายละเอียดนี่เก่งมากเลย นะไม้จบทีก็ขายทีเป็นล้านนะคุณมดเนี่ยขายได้ไม้ทีเป็นล้านนะครับแต่ กว่าจะได้ล้านนะมันหลายปีนะเขาบอกว่ากว่าได้ล้านหลายปีแล้วระหว่างนี้จะกินอะไรล่ะครับอาจารย์ก็บอกเพราะนั้นก็ต้องขายกิ่งตอนมั่งอะไรเงี้ยขายไป สร้างงานไปด้วยขายไปด้วยนะครับนะโอ้โหผมว่าผมพูดยาวมากเลย <laughs> นะครับด้วยอยากจะให้เข้าใจนะใครมีโอกาสมาสวนผมนะมานะครับที่สั่งไอ้มะขามบอนไซใบแคระไปเนี่ยใครมารับเองนะครับผมลดค่าส่งให้ แล้วมีแถมบวยน้ำ นะครับ แถมโพฮาวาย นะจะตัดกิ่งไปชำหรือจะไอ้ที่ชำแล้วก็มี นะครับไม้มีนะครับ นะผมก็จะถ่ายรูปเดี๋ยวประกอบภาพประกอบการเสวนาพูดคุยเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู นะครับไม้บ้านผมเนี่ยโอ้โหโน่นเลยนะครับ50ตารางวาเต็มหมดเลยไม่มีที่เดิน นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ นะขอบคุณทุกท่านเลยที่ติดตามรับชม นะไม้ต้นนี้ผมก็ เนี่ยบวยน้ำเห็นไหมเนี่ยสร้างแป๊บเดียว ท่านวรโชติบอกอายุหน่อยต้นนี้นะฮะสร้าง2ปีครับจบเนี่ย นะบอกเลย2ปีเท่านั้นเองบวยน้ำเนี่ยจบง่ายมากท่านก็ซื้อกิ่งตอน บอนไซบ้านมดไป นะซื้อไปท่านก็เป็นลงดินไว้ โอ้โหโตแป๊บเดียวนะครับนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะฝากความหวังดีส่งกำลังใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่สร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างงานบอนไซไปด้วย สวัสดีครับทุกท่านครับ